รายจ่ายประจำปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำ
จังหวัดชัยนาทนะครับ นะครับท่านนทีมนตรีวัฒน์นะครับ แล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการราชการ นะครับท่านสุวิทย์แล้วก็มีผู้ช่วยผู้ตรวจครับคณะทุกคนทุกท่านที่มาวันนี้นะครับ ช่วย ปลดทุกข์ให้กับกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชัยนาท นะครับ สิ่งที่ท่านทำโครงการของงบมาส่งทิศทางผมตั้งไว้เลยนะครับ ผมก็เลยเรียนนะเป็นงบซึ่งแม้ว่าจำนวนงบประมาณมันไม่ได้มากไม่ไม่ได้มากนักเลย แต่มันก็สามารถดำเนินนะครับ ก่อนที่ผมจะเดินทางมาผมก็ไปเรียนกับท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณอยู่ นะครับ ท่านก็บอกว่าเป็นห่วงใยเป็นห่วงก็คือในเรื่องของโครงการ ท่านไม่อยากเห็นสภาพของโครงการที่ทำขึ้นมาแล้ว มันจะต้องตกไปหรือหลุดออกไป เนื่องจากหลุดเพราะว่า งานทางธุรการที่ไม่ได้ติดต่อกับกระทรวงทรัพยากรในส่วนของ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับทำให้ หลุดไป ให้กับพี่น้องประชาชนที่หนองมะโมซึ่งใช้ในอยู่ทุกวันนี้นะครับ และเป็นความภาคภูมิใจที่ท่านที่ท่านจะช่วยเหลือ ขึ้น นะครับ ก็ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณชัยนาทได้รับ มาโดยท่านผู้ว่าเนี่ยไปได้ดีเพราะท่านมีความตั้งใจสูงมีความจริงใจในการทำหน้าที่ดูแลมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ โครงการ แล้วก็มีโครงการสำรอง สิบเอ็ด โครงการ ส่วนใหญ่แล้วไม่เคยพลาดเลยที่ผมจะอาจจะมีการไปซักถามจากท่านที่ทำโครงการขึ้นมาบ้างเล็กน้อยเพื่อไม่ได้จุดประสงค์เพื่อจะกรรมการส่วนกองผมจะได้ช่วยพูดด้วยนะครับว่ามันมีความจำเป็นยิ่งเพราะว่าถ้า
ด้านแหล่งน้ำนะครับ ด้านแหล่งน้ำเนี่ยมีทั้งหมด แปด โครงนะครับ ก็คือการขุดลอกคลองนะครับ สองโครงการ แล้วก็ ด้านประปานะครับ หมู่บ้านอีก หก โครงการนะครับ ในในส่วนของโครงการหลัก แล้วก็เป็นในเรื่องของด้านคมนาคมก็เป็นถนนนะ ที่มาความสำคัญ แล้วก็ลักษณะกิจกรรม เดี๋ยวขออนุญาตทางคณะกรรมการ
ชี้แจงนะก่อน พยายามเพราะเจ้าของโครงการ
และคณะครับ กับผมนายสมชายสาธารณนนท์ในอำเภอวัดสิงห์นะครับได้เป็นโครงการ หลักนะครับที่ได้รับอนุมัติคือเจ็ดโครงการด้วยกันนะครับแล้วก็